วันนี้นะครับไปชม MU-X สายซิ่ง FC นครนายกครับน้องเบนซ์นะครับน้องเบนซ์จากนครนายกอีกหนึ่งคัน บอกเลยคันนี้ก็สเต็ปสายซิ่งที่เขาแต่งกันนะ ในกลุ่ม MU-X ที่เขาเล่นกันสำหรับMU-X นะฮะก็จะเป็นสเต็ปนี้นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปชมนะคันนี้เป็นตัว Elegant นะสมกี้
Elegant ใช่แล้วค่ะ 2.2 Elegant ค่ะ
หนึ่ง
ราคาของเขา 1,441,000 บาท
ครับผม ก็น้องเบนซ์ก็ติดตามเรามาจากช่องทาง TikTok
ราคานี้ยังไม่รวมแต่งนะ
ใช่ครับ ของแต่งก็พอสมควรกันที่ของแต่งประมาณแสนกว่าบาท
ใช่ค่ะ
แสนกว่าบาทนะฮะก็ มีหลายจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะบอกเลยคันนี้สวยลงตัว
ข้างหน้ายังหล่อขนาดนี้เลย
ใช่ครับ ก็ฝาเนี่ยพลาดไม่ได้สำหรับ MU-X สายซิ่งก็ต้องมีฝานะ
ใช่แล้ว
ฝาคาร์บอนมอนซ่า
ค่ะ
F1 M Fast นะฮะจดเหมือนเดิม
จดสองสีให้นะคะ
ครับออกไปเนี่ยก็สีถูกต้องเนาะ นะตำรวจเรียก ดูในเล่มว่าเฮ้ยรถเป็นสีอะไรก็เป็นขาวดำนะเซลบุกี้นะถูกต้องนะ
ใช่
ฮะหน้าเดิมหล่ออยู่แล้วสำหรับตัวนี้ Elegant หล่ออยู่แล้วนะ ลูกค้าบอกว่าเล่นรถมาเยอะแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากได้ฟิล์มใสแล้วนะฮะอยากได้เป็นฟิล์มที่มันให้ความเย็นในตอนกลางวันหน่อยนะแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวหน่อยก็เลือกเป็นฟิล์มดำครับรอบคัน
อ่ะฮะ
60% นะ บานหน้าก็ 40% นะฮะเป็น high cool เกรดเซรามิกนะเซลบุกี้
ค่ะ
นะ บอกเลยคันนี้ทรงสวยทรงนิยมทรงที่วัยรุ่นเขาเล่นกัน
ค่ะ
นะฮะก็เป็นทรงหน้า3นิ้วหลัง3นิ้วนะครับ แล้วก็จัดมาด้วยชุดล้อ TE ยอดนิยม เป็นสีเทียบแท้ครับงานน้องไอซ์คาร์บอนแม่กอง
อันนี้เป็น ICM 2ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือชื่อของเขาเนี่ยคือ ICM 2นะ ของน้องไอซ์จะมี ICM 1 สีจะเข้มกว่านี้แล้วก็ ICM 2เนี่ยก็สีประมาณที่เห็นเลย
ใช่ ประมาณนี้เลย
นะฮะแต่ว่าของเขาจะมี accessory แท้ด้วยนั่นก็คือพวกน็อตแท้
ใช่
น็อตเลแท้นะครับไม่ลอกไม่ร่อนนะพร้อมบล็อกกันขโมยด้วยนะครับเพราะว่าต้องใช้บล็อกของเขานั่นถึงจะถอดล้อได้นะฮะ
ค่ะ
ปิดดุมสี black chrome นะฮะเรแท้นะจุ๊บลมแท้
ค่ะ
นะครับก็เป็นสเต็ปนี้นะครับ
แท้ญี่ปุ่นนะคะ
ครับนะฮะล้อก็จะเป็น18นิ้วกว้าง9 off
ค่ะ
0นะฮะแล้วก็มีทำบ่าเพื่อให้ใส่กับตัว ดุมล้อแท้ได้นะกึ่งบ่าใหม่นะฮะ
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวใส่ดุมไม่ได้นะครับ ก็กว้าง9 off 0นะเซลเก้รัดด้วยยางโตโย ST3 265 60 18ก็คือเซ็ตที่เราใส่บ่อยมากนะฮะงานของน้องไอซ์เราก็มาหยิบใส่ค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ หลายคันแล้วค่ะ
ฮะค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็บวกกับทรงสวยๆกับร้านแอดวานซ์สาย5ที่สายซิ่งเขารู้กัน
ใช่แล้ว
หน้า3นิ้วหลัง3นิ้วนะครับบอกเลยว่าทรงนี้ใช้งานได้นะแล้วก็ได้ทรงที่สวยด้วยครับนะเซลล์ก็อยากได้ประมาณทรงนี้เลยนะเซลล์กี้
ใช่ค่ะ
นะฮะถ้ารถเซลล์ก็ถือว่าทรงนี้กำลังสวยนะครับแล้วก็ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนลูกยางกันกระแทกด้านหลังให้ด้วยนะเพราะลูกยางเดิมมันจะค่อนข้างสูง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็พอเปลี่ยนมันก็จะสั้นลงก็จะเหลือช่วงยุบเยอะขึ้นนะ ก็ช่วงหลังเราเปลี่ยนให้ทุกคันนะซาบุกี้สำหรับรถที่โหลดเตี้ยๆเกิน2
ใช่แล้ว
นิ้วครึ่งนะฮะเราก็จะ ใส่ลูกยางกันกระแทกให้ด้วยนะ ดูโช้คนิดหนึ่งครับเหมือนเดิม นะให้ดูจนเบื่อไปเลยนะ
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ
โช้คเนี่ย นะฮะ นี่นะครับ Advance นะ monotube sub tank นะครับตัวนี้ ตัวนี้เลยนะครับ ก็ มีกระบอกแยกมานะฮะก็ ให้ความนุ่มกว่าตัว monotube ธรรมดานะครับเก็บรอยต่อได้ดีกว่านะ ด้านหลังก็จะมี ฝาท้ายงานครอบของมอนซ่า ลาย F1 นะครับเป็น2ชิ้นแบบนี้นะเซลกี้
ค่ะ
นะ สวยๆแบบนี้เลยนะ
หน้าว่าหล่อแล้วเจอข้างหลังหล่อกว่า <chuckles>
ครับใส่ซิ่งตัวจริงนะ
ใช
ฝาหน้าฝาท้ายเลยชอบงานคาร์บอนเราก็จัดให้นะแล้วก็มีท่อท่อนท้ายของพี่เม้งด้วยครับคันนี้
่ ค่ะ
ท่อท่อนท้าย ปลายไทเทเนียมแท้นะ ของพี่เม้งสั่ง นะฮะ ตีแบรนด์เม้งสั่งเลยนะฮะตัวนี้นะเราก็ผูกปินโตไว้กับพี่เม้นเอ้ยพี่เม้งนะ
พี่มิ้ง
พี่เม้งสั่งนะก็ท่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานของพี่เม้ง เกือบจะ 100% นะเซลเกนะ
100เลยค่ะ ไม่เคยใส่ของค่ายอื่น
แต่ถ้า ลูกค้า request
เราก็จัดให้ได้
อยากได้เป็นงานของที่อื่นเราก็จัดให้ได้นะ
ใช่ค่ะ
ก็เราเน้นแต่งตามใจให้
ใช
ภายในก็จะมีวัด
่
boost นะเซลกี้มาฝั่งนี้ดีกว่าครับ มีวัด boost มีพรมเข้ารูปนะมีคันเร่งไฟฟ้าเดี๋ยวขอสตาร์ทรถก่อน นะ จะได้เห็นชัดๆหน่อยอ่ะลองดูนะฮะ วัด boost แท้นะครับ60 ปอนด์หน้าดำเข็มส้มนะครับ ของพี่เม้งสั่งนะชุดขาก็เป็นไทเทเนียมนะ แล้วก็มีสายถัก แล้วก็อะแดปเตอร์ ก็จะเป็นของพี่เม้งสั่งทั้งหมดทั้งเซตนะครับผม นะฮะภายในคันนี้นอกจากพรมแล้วมีอะไรเพิ่มครับเซลกี้
ตัวใยดักฝุ่นค่ะ
ลูกค้าขอเป็นยาดักฝุ่นด้วยนะฮะ
ใส่เพิ่มเข้ามานะคะ
ครับเวลาทำความสะอาดจะได้ง่ายหน่อย
ใช
แล้วก็หยิบ่ใยดักฝุ่นออกมา เคาะหรือว่าดูดฝุ่น
ใช่
นะแล้วก็ไปวางกลับที่เดิมได้เลย
เซลก็ใช้อยู่ <chuckles>
เซลก็ใช้อยู่นะตัวนี้นะดูแถว2หน่อยครับตัวแถว2ก็จะมีใยดักฝุ่นให้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ตัวใยดักฝุ่นเขาจะมีแค่2แถวหน้านะคะ
ครับผม สวยงาม นะ
ถือว่าจบหล่อๆอีกหนึ่งคันเลย
ใช่ ก็ ต้องบอกว่าความนิยมนะตอนนี้สำหรับ Mu-X นะฮะหรือว่ารถ7ที่นั่งเนี่ยเขาจะนิยมตัวล้อ TE ที่เป็นสีเทียบแท้ซึ่งตอนนี้ก็จะมีหลายค่ายหลายแบรนด์
ใช่ค่ะ ที่ทำออกมาทำกันเยอะมาก
ใช่ครับก็อยู่ที่สีที่ชอบนะอยู่ที่งานนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นงานไทยแล้วก็มาทำสีเทียบแท้อีกทีหนึ่งนะเซลกี้
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปว่ามีสีเข้มกว่านี้แล้วก็สีประมาณนี้เลย
ก็คือ ICM 1 แล้วก็ ICM 2
ใช่ครับของน้องไอซ์คาร์บอนแม่กลองฮะตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่
ค่ะ ใช่
นะฮะลูกค้าเขาเยอะมากตอนนี้
เก่งเก่งน้องเก่ง
นะครับ นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับน้องเบนซ์นครนายกนะครับ
ค่ะ
ที่ให้เราดูแลนะครับออกมาได้ทรงสวยๆนะฮะได้รถตามสเปคที่ต้องการนะฮะน้องเขาตั้งใจแล้วครับว่าอยากได้ประมาณนี้นะฮะ
ใช่แล้ว
ก็สวยลงตัวพร้อมส่งมอบนะก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับการรีวิวรถแต่งนะฮะช่วงหลังก็จะเป็น MU-X ซะส่วนใหญ่นะครับกี้นะ
ใช่ค่ะ
สำหรับสายกระบะที่ตามเราอยู่นะอยากซื้อกระบะกับเรานะมาเลยครับ
ไปเลื่อนดูเลยค่ะ เราทำทั้งกระบะแล้วก็ MU-X นะคะ
ครับ มาเลยครับเรายินดีดูแลให้นะครับก็วันนี้ไปก่อน
อยากได้กระบะแบบแต่งเต็มๆจัดหนักๆ
<laughs> มีนะ
<chuckles> มีแต่ห่างหายไปนานแล้ว
นะจัดเต็มแค่ไหนเราก็ทำให้ได้นะครับผมนะก็เจอกันคลิปหน้าครับการรีวิวรถแต่งนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ